ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โกชิ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft อีกเช่นเคยครับและครั้งนี้ผมก็จะมารีวิวแอดออนซึ่งแอดออนที่ผมจะมารีวิวก็ทุกคนก็คงน่าจะรู้แล้วล่ะเพราะว่า ผมใส่ชุดซะเด่นเลยเห็นปะแอดออนที่ผมจะมารีวิวก็จะเป็นแอดออนเกี่ยวกับโกคูนั่นเองจะเป็นโกคูอย่างเดียวเลย อ่ะแต่ก่อนที่ทุกคนจะไปดูว่าแอดออนที่ผมจะมารีวิวมันจะเป็นรูปร่างหน้าตายังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อ่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ไปรับชมแอดออนนี้กันได้เลยครับผมมีอะไรจะบอกให้ฟังก็คือแอดออนนี้มันจะติด หนึ่งใน แอดออนที่โหดที่สุดสำหรับตัวผมแล้วอ่าเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าแอดออนนี้มันโหดยังไง อ่าก่อนอื่นทุกคนที่ลงและอะไรวะโหลดและลงแอดออนเสร็จปุ๊บ พอเข้ามาในเกมปุ๊บทุกคนก็จะได้เป็นตัวโกคูแต่ไม่ใช่โกคูร่างธรรมดานะจะเป็นโกคูร่าง Ultra Instinct จะเป็นโกคูร่างไออัตนิยมอะเออเป็นร่างที่โหดมากบอกเลยเนี่ยมันจะเป็นโกคูทันทีเลยแต่ทุกคนผมแนะนำนะให้ทุกคนปรับเป็นมุมมองอันเนี้ยจากด้านหลังอะถ้าทุกคนเป็นมุมมอง first person อะไร first person อะไรสักอย่างนั่นอะ มันจะ bug ไงเราจะมองไม่เห็นข้างหน้าเลยจะเราจะมองเห็นแค่ผมอ่ะผมก็แนะนำนะ อ่ะตอนทุกคนเข้ามาแล้วผมก็จะมาบอกว่า stat ของโกคูนี่มันโคตรโหดโหดจัดๆเลย แต่ผมไม่คิดว่าจะมีอะไรสามารถฆ่ามันได้แล้ว อ่ะเนี่ย damage ของมันนะ ถ้าเราถือมือเปล่าตีอะเนี่ยเกินยี่สิบอยู่แล้ว damage โคตรแรง แล้วก็บอกอย่างว่ามันไม่สามารถรับ damage ได้ อันนี้เดี๋ยวผมค่อยไปพูดนะ อันนี้แล้วก็เห็นพวกพลังใช่ปะ พลังนี่เราก็หาได้เห็นปะมันไม่ใช่พลังที่เพิ่มเข้ามาหรอกมันจะเป็นการไอ้อะไรวะ เออใส่มันแทนที่อันนี้ก็จะเป็นแทนที่ของธนูจะเป็นพลังบอลเกงกิ อันนี้ก็จะเป็นแทนที่ snowball ก็จะเป็นพลังบอลเกงกิเหมือนกันมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันส่วนอันนี้จะเป็น เออไอพลังคลื่นเต่า อันนี้ก็จะเป็นพลังคลื่นเต่าแบบอัปเกรดมาแบบแรงมาก อ่ะ พลังก็จะมีกันประมาณนี้เลยแต่แต่ละพลังนี่โหดมากนะ อันนี้ก็โหดนะอันนี้เลือกโพเนี่ยอันนี้เอามาก่อน โอเค เรามาจะเริ่มจากรีวิวนี้ก่อน รีวิวการไอรีวิวนี่ธนูดีกว่า นี่ถ้าเรากดค้างไปปุ๊บเห็นว่ามันจะมีการเล็งนิดนึงพอเราปล่อยเมื่อไหร่ปุ๊บเห็นไหมเราจะขึ้นไปปุ๊บเราจะมี บอลเกงกิมา แต่นี้ไม่เหมือนจะบั๊กอะ บั๊กดิ รอแป๊บนึงนะ อ่ะแต่เราลองใหม่ ผมผมปล่อยนะเห็นปะมันจะมีลูกบอล มา ปุ๊บแต่นี้เราเป็นมุมมองของเราไงถ้าให้เพื่อนมาเล่นด้วยแล้วให้เพื่อนมามองปุ๊บมันก็น่าจะเห็น แบบเด่นชัดกว่านี้ อ่ะเดี๋ยวเรามา รีวิวไอ้ snowball ดีกว่า snowball เนี่ยพอเรากดค้างปุ๊บเห็นว่ามันจะเป็นลูกบอล นี่ ปุ๊บ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นพลังคลื่นเต่านะ แล้วจะมีเสียงจะมีเสียงการใช้ด้วยพลังคลื่นเต่าอะ แล้ว damage ของไอ้พวกนี้แรงมากผมบอกเลยไอ้ Ravager ที่เลือดประมาณแปดสิบอะตายตายทีเดียวเลย อันนี้ก็จะเป็นบอล เดี๋ยวผมลองใช้ธนูใหม่ เห็นปะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใช้นี้มั่ง วันนี้จะเป็นพลังคลื่นเต่าธรรมดา นะเราก็ใช้ทิ้ง แล้วก็เล็งได้ด้วยเห็นปะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูอันนี้ อันนี้จะเป็น นี่จะเป็นการกลางอะไรทุกอย่างนี่แหละแล้วก็จะระเบิด เหมือนว่ามันจะเป็นท่าของไอ้โกคูร่าง Ultra Instinct นะ ไอ้ท่าเนี้ย เนี่ย ระยะระเบิดก็วันนี้ประมาณนี้เลย เห็นปะ แต่เรามาลองใช้ monster ดีกว่า เอาใช้กับ Ravager นะที่มันแรงๆไอ้ที่มันอึดๆอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมลองใช้ดูเห็นปะทีเดียวตายเลยทุกคนดู นี่ โคตรโหด อ่ะแต่เรามาดู skill พวกอื่นๆกับ Ravager กันบ้างดีกว่า อ่ะแต่เรามาลองดู skill นี้ skill พลังคลื่นเต่า ว่าโคตรแรง Ravager โดนทีเดียวตายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาอันต่อไปดีกว่าเอ้ยพลังคลื่นเต่านี้ดีกว่า อันที่มันโหดอะ โอ้ หายหมดเลยเห็นปะตัว โหดจัด เราลองดูต่อไป นี่จะเป็นบอล หรือว่าเขาจะขว้างบอลไปถ้ามันมี monster นะมันจะขว้างบอลไปแล้วบอลก็อยู่นิ่งๆแล้วก็จะระเบิดถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ไง นี่อานุภาพระเบิดก็ก็ที่จะ แรงมากบอกเลย อ่ะแต่เราลองดูใหม่ลองดูกันได้จะชัดว่าถ้ามันมีกันหลายตัวละ อ่ะลองใช้ดูนะ ว่าถ้ามันมี monster มันจะขว้างบอลไปแต่ถ้าไม่มี monster ปุ๊บมันจะไม่ขว้างไปแบบนี้นะ ต้องรอบๆต้องมี monster ด้วยนี่เห็นปะก็จะประมาณนี้เลย อ่ะเรามาดูไอ้นี่ดีกว่าไอ้ ธนูเนี่ย ก็จะเป็นบอลเกงกิชาร์จแล้วก็ยิงไป เห็นปะมันจะปล่อยบอลเกงกิไปละ เนี่ยเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยสำหรับบอลเกงกิอ่ะแล้วมันก็จะระเบิด ซึ่งอานุภาพการระเบิดก็แรงมากแรงพอๆกันเลยเห็นปะ ดูหลุมระเบิดอ่ะ เอ้ยเหมือนจะใหญ่กว่าวะใหญ่กว่าใหญ่กว่าใหญ่กว่าหน่อยนึงนะ แต่เรามาดูนี่หน่อย skill โคตรโหดอันเนี้ยผมบอกเลย อ่ะขอดูนะทุกคนขอดูนะถ้าเรากดขว้างไปหนึ่งที เห็นป่ะมันจะมีลูกบอลนะพุ่งมาเต็มเลยโคตรโหด นะขอดูมันเยอะๆนะ ผมจะขว้างไปนะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะแหลกเปล่า เนี่ยขว้างไปแล้วขว้างไปหนึ่งทีเราก็ปล่อยแต่มันก็จะมีลูกบอลมาโดนเองเห็นปะ แต่กระหน่ำโจมตีอย่างบ้าคลั่งเลยมันเหมือนพลังที่โกคูปล่อยอะ ไอ้ลำแสงอะไรปล่อยเป็นลูกวงกลมไปรัวๆเห็นปะ ถ้าทุกคนดูอันอันนี้เรื่องนี้ทุกคนก็คงรู้จักแหละพลังเนี้ย มันจะปล่อยลูกวงกลมไปเรื่อยๆอะจากฝ่ามือนะเห็นปะ ก็จะประมาณนี้เลยจะเป็นโหดมาก monster อยู่ใกล้ๆจะโดนหมดทุกตัวไม่ยกเว้น อ่ะ สำหรับพวกพลังอะไรนี้ก็จะประมาณเท่านี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าที่ผมบอกว่าไอตัวเนี้ยมันไม่สามารถโดน damage ได้ก็มันจะเป็นยังไงอ่ะ อันนี้ผมเกียร์มาแล้วเดี๋ยวขอเกียร์อย่างอื่นด้วยพวกลาวา เออแล้วก็น้ำดีกว่าโอเค แล้วผมขอปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอดกันนะทุกคนจะได้เห็นกัน อ่า เริ่มจากไอ้นี่ ไอ้ซอมบี้ piglin อ่ะลองลองตีมันตัวนึงนะ เห็นปะถ้ามันโจมตีเรามันจะโจมตีเราไม่ได้ตัวเราจะ warp ก่อนเหมือนเรา รู้การเคลื่อนไหวของมันนะเห็นปะต่อให้มันยืนตีเราสักหนึ่งชั่วโมงมันก็ตีเราไม่โดน ไม่สามารถมีตัวอะไรตีเราโดนใน add-on เนี้ยนะ ซึ่ง damage ของเราก็โคตรแรงเห็นปะเราโดนเราตีทีเดียวตายหมดเลย นี่คอยดูไอ้นี่นะพวกเราวิเจอร์ เห็นปะให้มันลุมตีเราเท่าไหร่มันก็ตีเราไม่โดนแล้วตอนที่เราหลบมันจะมีเสียงฟิงฟิงด้วยเห็นปะ นี่โคตรเท่ เนี่ย เราจะไม่สามารถโดน damage อ่ะเดี๋ยวผมขอฆ่าพวกนี้ก่อน นี่ตายหมดเลยเห็นปะ โคตรโหดครับบอกเลย skill พวกนี้แล้วมันใช้ได้ไม่จำกัดด้วยนะพวกนี้ อ่ะแต่เรามาดูการต่อเอออะไรวะ วิธีต่อไปว่าจะตายไหมถ้าเราโดน ที เอ็น ที บึ้มอ่ะอ่ะผมขอไม่เอาเยอะมากนะเดี๋ยวผมมัน lag เอาดูนะว่าเราเราจะตายไหม เห็นปะ เราเลือดเราไม่ลดสักนิดนึงเลยเพราะว่าตอนที่เราจะโดน damage อะตัวเราจะ warp แล้วมันจะไม่โดน damage สักนิดเดียว เนี่ยผมจะวางให้ดูอีกทีหนึ่งนะ นี่ นี่เห็นปะไม่โดน damage เลยเพราะเราจะ warp ไปหมดเลย ไม่โดน damage สักนิดนึงบอกเลย add-on นี้แม่งโคตรโกงโกงจัดๆเลยแบบไม่มีอะไรสามารถโจมตีเราได้สักอย่างเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองวางลาวาดูนะ เห็นปะโคตรโกงเลยอยู่ในลาวาไม่เป็นไรด้วยครับทุกคน เป็นไงล่ะโหดปะล่ะ add-on เนี้ย เอาไปเล่นทั้งหมดเอาชีวิตรอดได้สบายเลยเนี่ยอันเนี้ย แม่งโคตรโหดอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูต่อไปดีกว่าจะเป็นการจมน้ำ ถ้าเราอยู่ใต้น้ำปุ๊บไม่รู้ว่าเราจะตายหรือเปล่านะขอลองดูก่อนนะครับ วางน้ำเลย เอ้ยแม่งโกงจัดเลยเว้ยอยู่ใต้น้ำก็ไม่มีหลอดหลอดไอ้นี่ด้วย หลอดหายใจด้วยมันอยู่ใต้น้ำได้ถาวรเลยอะโอ้โหแม่งโกงจัดวะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมจะลองวิธีต่อไปนะเดี๋ยวจะเอาทรายก่อนเอาทรายมาทับตัวเราดูดิว่ามันจะตายไหม เนี่ยแล้วผมก็ลืมอีกแล้ว ทรายกับตัวอะไรดีวะ เออแป๊บนึงนะผมหาทรายก่อน อ่ะนี่เจอละ ซ้ายกับเป็นกับเป็นอะไรดีอะไรดีอะไรดี มีอะไรที่มันจะฆ่าเราได้ไหมวะอันเนี้ยเอาแบบบล็อกแมกมาเดี๋ยวถ้าเราวางปุ๊บมันจะเราจะโดนปะวะ แต่ผมว่าดูตรงแล้วผมไม่ไม่น่าโดน damage หรอกขนาดอยู่ในลาวายังไม่เป็นไรเลย อ่ะแต่เรามาลองบล็อกแมกมากัน เห็นปะขึ้นไปเหยียบบนบล็อกแมกมาไม่โดน damage สักนิดเดียว เนี่ยโคตรโหดไหมล่ะโกคูอะ ไม่มีอะไรที่เอ้าแล้วผมเอาทรายไปไหนวะ โอ้โห ต้องเซกใหม่ต้องเซกใหม่ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะทรายทรายทราย อ่ะครั้งนี้จะเป็นการพิสูจน์ครั้งสุดท้ายเพราะว่าถ้าไม่มีอะไรฆ่ามันได้ก็ ก็คงไม่มีหาไม่เจออะไรแล้วล่ะ หนึ่ง ท้ายพิธี เนี่ยทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะอุดไปปุ๊บมันก็ไม่เป็นไรเลย เพราะว่า ถ้าเราโดนอะไรมันทับปุ๊บมันก็จะวาร์ปทันทีเลยเห็นปะ บอกแล้วโคตรโกงไม่มีอะไรสามารถทำอะไรมันได้เลย ต่อเป็นไฟเราเดินไปก็ไม่น่าลุกหรอกเห็นปะ มันกันไฟด้วยตัวมันนะ แล้วก็กัน damage ทุกชนิดจาก monster หมดเลย โคตรโหดครับอ่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ แอดออน พวก เอ่อโกคู Ultra Instinct ถ้าทุกคนชอบ แอดออน นี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับอ่ะ สำหรับ ลิงก์แอดออนนี้ผมก็จะ แปะลิงก์ของช่องผู้สร้างไว้นะครับทุกคนก็สามารถไป ดูในช่องผู้สร้างแล้วกดโหลดใน ลิงก์ของช่องเขาได้เลยครับอ่ะ อ่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ